ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเขาดูแลประเทศนี้เมื่อประเทศนี้มีปัญหาเยอะ ก็ต้องแก้ด้วยความยุติธรรมไม่ใช่แก้ด้วยระบบพรรคพวกเหมือนปัจจุบัน ไอ้นี่จะไปกระทบกับใครแค่ไหนเพียงไหนไม่เอากระทบพรรคพวกไม่เอาแล้วทั้งที่ประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ก็ไม่เอาเอาแค่กรณีที่ดินราชบุรี ไม่คนธรรมดามั้งเสร็จไปตั้งนานแล้ว ประมาณไตรมาสที่สองสามก็เจอแล้วมิถุนาไปก็สามสี่เนี่ยแหละเพราะว่าตอนนี้ถ้าถ้าไอ้ไข้หวัดมันแรงไปสมมติสามเดือนท่องเที่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยคนข้างล่างที่ที่สามารถหาเงินได้หาไม่ได้ตรงนั้นแหละเขาไม่มีตังค์ตังค์ในกระเป๋าก็ไม่เว้นแต่เขาจะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นคนสายป่านยาวก็พออยู่ได้เช่นเจ้าของโรงแรมไอ้พวกร้านค้าเล็กๆน้อยๆที่ขายถนนข้าวสารข้างถนนอะไรแย่ที่ได้กินเงินไปวันๆอะไรพวกนี้คือองค์ประกอบพวกนี้พวกที่ข้างล่างเนี่ยชนชั้นข้างล่างเนี่ยจะแย่มันก็ส่งผลกระทบเพราะว่าไปสู่เรื่องอื่นก็ต้องระวังให้ดีตำรวจก็ต้องคือมันไม่มีคนดูแลเข้าใจไหมมันเหมือนกับว่ารัฐบาลนี้ไม่เข้าใจองค์กรตำรวจว่าทำงานไม่เป็นตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่า twenty-four hour service บริการยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ผมไม่ได้หมายความว่าให้ตำรวจทำยี่สิบสี่แต่ต้องมีตำรวจให้ประชาชนเห็นยี่สิบสี่ชั่วโมงทำไม่ได้ผมเป็นร่างให้ดูผมเนี่ยจบทั้งนี้ว่าการบริหารงานตำรวจนี่เขาไม่เห็นบริหารแบบนี้ไอ้นี่หายไปไหนหมดก็ไม่รู้รถติดยาวเหยียดกูแล้วแต่ หลับหูหลับตากดไปไม่มีตำรวจดูด้วยซ้ำสี่แยกฟันควายเนี่ยไปดูได้ คุณไม่ดูดิเขาปล่อยตามอารมณ์เขาไม่มีคนอยู่เขาก็ตั้งจราจรเนี่ยมันไม่รู้ว่าเวลาไหนจะแน่นไม่แน่นหรอกคุณเดาไม่ได้แค่เช้าเย็นเนี่ยเดาได้แต่เวลาอื่นไม่รู้เกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะมันต้องมียืนอยู่ ให้คนเห็นนี่คือที่พึ่งไงไม่งั้นจะใช้คำว่า รักษาความปลอดภัยบำบัดทุกข์บำรุงสุขได้ยังไงระบบตำรวจเรายังเปลี่ยนหมดนะครับต้องให้เงินเดือนเขาสูง นี่ผมว่าไม่มีใครในรัฐบาลคิดไปเลย รองนายกที่ดีตำรวจหรือด้วยนายกดูเองก็ไม่รู้เรื่อง โดนตำรวจหลอกคุณต้องไปเอาตำรวจจริงๆเนี่ยมานั่งคุย ซึ่งมีเยอะในกรมตำรวจ ที่เขาอาชีพอ่ะคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วทำงานดีๆเยอะแยะไป แต่คุณไม่เคยคุยกับเขานี่คุณก็ไม่รู้จริงๆแล้วตำรวจมันคืออะไรตำรวจมีหน้าที่อะไร การรับบุคคลเข้าไปตำรวจต้องทำยังไง สวัสดิการและเงินเดือนต้องเป็นยังไงคุณเป็นทหารมาตลอดชีวิตที่ผมบอกว่ารู้ เปลี่ยนระบบเกณฑ์ได้ไหม ไม่กล้ามาพูดกัน ถ้าผมบอกว่าไม่ต้องมีการเกณฑ์ทหารรับสมัครอย่างเดียวให้เงินเดือนเขาสูงดูที่มันจะมีคนมาไหมเยอะแยะเชื่อผมดิ คนที่ที่อยากสวมเครื่องแบบอยากเป็นข้าราชการมีแต่ว่าเราให้ความเป็นธรรม ไม่ต้องไปรับใช้ฝึกอย่างเดียวกับรู้ระเบียบวิธีปฏิบัติว่าทหารของประชาชนต้องทำอะไรมันต้องเปลี่ยนหมดนะเพราะว่าคุณก็กินภาษีเนี่ยเพราะฉะนั้นทหารต้องเป็นประโยชน์รักษาความมั่นคงแท้จริงไม่ใช่รับใช้นายทุนหรือรับใช้การรัฐประหารไม่ใช่ทหารต้องฝึกฝึกใหม่ตั้งแต่อบรมตั้งแต่หลายๆอย่าง ถ้าเป็นไม่ต้องเกณฑ์ก็มีหลายประเทศเขามาเห็นเกณฑ์ทหารแล้วก็ให้สวัสดิการชดเชยมากพอที่คนอยากเป็น มันก็แล้วแต่ concept ที่จะเปลี่ยนไหม ความคิดมันมีหลายอย่างนะฮะที่ที่คนที่เชื่อว่าเป็นรัฐบาลต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเขาดูแลประเทศนี้เมื่อประเทศนี้มีปัญหาเยอะ ก็ต้องแก้ด้วยความยุติธรรมไม่ใช่แก้ด้วยระบบพรรคพวกเหมือนปัจจุบัน ไอ้นี่จะไปกระทบกับใครแค่ไหนเพียงไหนไม่เอากระทบพรรคพวกไม่เอาแล้วทั้งที่ประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ก็ไม่เอาเอาแค่กรณีที่ดินราชบุรีไม่คนธรรมดามั้งเสร็จไปตั้งนานแล้ว ไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อโอ้ไม่ต้องตีความนี่ นี่คือการแสดงออกของวุฒิภาวะของคนรัฐบาลเห็นชัดนะให้สังคมก็ตัดสินได้เลย แต่คุณก็หน้าด้านที่จะกล้าทำคิดง่ายๆแต่แบ่งไปเรื่อย